สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้
วันนี้
เจฟฟี่จะพา
จะ
ทุกคนมาตำส้มตำครับ อืมพ่อค้าตัวน้อยมาช่วยนะคะอเล็กซ์
ไฟที่ปั่น
อืม
ตัว
ใช้ได้ใช้ได้
Thailand 要少啊。
ใช้มือกินแล้วเป็นคนไทยแล้ว
Thailand 是
ว้าวอาม่า是泰国人了。
对。阿嬷 very like Thai food.
เปิดฝาเขย่าเขย่าเดี๋ยวเราใส่พอประมาณนะคะ ไม่ใส่เยอะ เพราะว่าเราไม่ได้กินปลาร้ามานานมากแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวเราใส่ พริกกับกระเทียมก่อน เจฟฟี่นี่เอาปังหมามีมา เออเอาปังหมามี garlic garlic ด้วยเก็บหมามี garlic เชียเชีย อืมพ่อค้าตัวน้อยมาช่วยนะคะอเล็กซ์หมามีเย่า what is tomato help me เย้ โอเค เออ เดี๋ยววันนี้นะคะ เจฟฟี่จะพาทุกคนมาตำส้มตำนะอ่ะตำลูกตำอ่ะทำแล้ว ป๊อกป๊อกป๊อกแล้วที่รัก นี่ยูทูบเบอร์ตัวน้อยนะคะ จะพาทุกคนมาตำส้มตำกินอ่ะบอกให้ตำก็ไม่ตำเนอะพอเราตำก็อยากจะตำนะคะ อ่า นี่เป็นการตำปลาร้าครั้งแรกของเราเลยนะครับ ใส่มะนาวไป ใส่เท่าที่เราอยากจะใส่ อืม ใส่มามีเร็วเอามามีให้มะนาวหนึ่งอัน How about you feeling?
东山节。
เออ等一下是 put sugar inside เอาสามช้อนโต๊ะเลยลูก ใส่น้ำตาลลงไปหนึ่ง สอง เออ ขอบคุณค่ะ ต่อไปนะคะเป็นผงนัว ผงนัว โอ้โห เยอะมาก พอแล้วนะ stop นะ ต่อไปน้ำปลาร้านะคะ ใช้ของพี่ไม้ละกัน เรามีของพี่ไม้เจ้าเดียวนี่แหละจะบอกว่าละกันได้ยังไงนะ เดี๋ยวเราใส่พอประมาณนะคะ ไม่ใส่เยอะ เพราะว่าเราไม่ได้กินปลาร้ามานานมากแล้ว แล้วเราก็กลับมากินใหม่อีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวจะเป็นอันตรายต่อร่างกายนะคะ ค่อยๆปรับตัว ไม่ได้กินปลาร้าตั้งแต่ท้องเจฟฟี่จนปัจจุบันนะคะ
It's
อะไรลูก ตอนนี้เราก็โขลกทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะ ปรุงเครื่องทุกอย่างแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่เส้นมะละกอกันนะบรึ๊บมาเจฟฟี่ปังหมามาเร็ว ที่เราต้องใช้ครกหินนะคะ เพราะว่าเราไม่มีครกไม้ไงไทยอันนี้คือบินมาเลยนะเนี่ย ตอนกลับไทยนะคะ ที่บ้านก็ไม่มีครกไม้เหมือนกัน พี่ก็เลยให้ครกหินมาเป็นมรดก โอ้ยค่อยๆตำเพราะว่ามันล้นครกอ่ะ เอ้า รสชาติเป็นไงก็ไม่รู้ละ ค่อยๆคนละกันนะ ตึงตะดึงตึงตึง
快地板，
อืม
我
ใช้ได้ใช้ได้
悄悄我。
ตัวสไปซี่ ว้าว ถือว่าผ่าน ส้มตำปูปลาร้าครั้งแรกของเราในชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าตั้งแต่จำความได้ก็ไม่เคยตำส้มตำเลย จนมาอยู่ไต้หวันอะ สามสี่ปีแล้วอะนึกอยากกิน ก็เลยไปซื้อส้มตำมาทำเองตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดและนี่ก็คือไก่ย่างห้าดาวของประเทศไต้หวันนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินกับส้มตำ นี่ แล้วก็มีข้าวสวยของเจฟฟี่ อันนี้ ไก่สามร้อยส้มตำร้อยหนึ่ง ข้าวยี่สิบบาท น้ำอีกห้าสิบ ไต้หวันแพงมากเลยนะคะเจฟฟี่
这个可以加一点花生。
好可以
ไก่
เอาเยอะแล้วซื้อไก่อะลูก กินได้ลูก
改是什么？
Chicken ไก่
嗯，
Chicken
一点，
ไก่
来，
จีโร่
因为
เออ
这个什么狗狗？
鸡肉
对，鸡肉。
เออ
呀，鸡肉好。
อืมเปรี้ยวเหมือน ตำไทยมากกว่าตำปูปลาร้า ไก่ อืม อร่อย
还有一个吼，查甫啊，
嗯，它这个酱，它这个肉加这个酱好
哎，伊啦，
哎，三个阿那啦，
好吃哦。
查甫啊吼也去打针，
啊，这个。
结。
这太大了啦！你要沾这个酱啊，沾这个这样比较好吃。
你有吃吗？
而且你拿我的筷子冲啊回，
你有吃吗？
冲啊回，冲啊回。
你有吃吗？
意见很多啊，哎，我要进来。好啦。哎，你把花生啊，当花生很好吃。
你有吃吗？
他肚子饿了，你看。
嗯，那他都不吃饭怎么办？
没事的。